เจอแล้วครับเขียด นี่ครับ มันจะอยู่ในน้ำแล้วก็มันจะมุดเข้าไป นี่ครับ มุดเข้าไปในฟางครับ นี่ครับผม จับเลย เขียดอีโม้ครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม ลองดูครับ ฝนตกเมื่อวันก่อนนะครับผม จะมีเขียดให้จับไหมครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง มันกระโดดปุ๊บ ต้องส่องตามันครับ กระโดดปุ๊บหายเลย นี่ครับ เห็นแล้ว นี่อยู่ใต้ฟาง นี่ครับผม ใต้ฟาง มับ นี่ครับ ไม่ค่อยใหญ่มากครับ กำลังสวย ส่องเห็นตาปุ๊บเดินไปครับ ส่องไปที่ตา ตาของกบเลยครับ ไอ้เขียด ครับ มาเจออึ่งยาง อึ่งยางครับผม ไม่ไถกลบนะครับ ก็เลยส่องเห็นกบยากหน่อย ไอ้เขียดยากหน่อยครับผม ส่องเห็นยากหน่อย มันยังมีหญ้าอยู่ ส่องมาแต่ไกลเจอแล้ว นี่ครับ อีกตัว เขาอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ นี่ครับผม เขียดอีโม้ เห็นอีกตัวแล้ว เห็นอีกตัวแล้ว จับเลย อยู่ใกล้กันเลย นี่ครับ อยู่ใกล้กันเลย นี่ครับ ใกล้กันเลย นี่ครับ ตัว ไม่ตื่นครับ ไม่ตื่น เขียดยังไม่ตื่นครับ อีกตัวใกล้กัน มับ ติดขา ตัวนี้ตัวใหญ่เลย หมอบ ส่องมาตึ ส่องมาปุ๊บหมอบเลย นี่ตัวใหญ่ครับ จับก่อน เอ้ย ตัวใหญ่ เขียดอีโม้ สวยๆ ครับ อีกตัวอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันเลย เร็วมาก เร็ว เร็วมาก เร็วมาก เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ครับ เขียดอีโม้ ต้องส่องหานะครับ อยู่บริเวณนี้ มันจะมี ต่อเขาก็ยังไม่ไถนะครับผม ก็เลยส่องเอาตามันเลยครับ มันจะเห็นตามันเลย มองเห็นตาครับ แล้วก็เราเดินมาตรงอย่างเดียวเลย ถ้าหันไปทางอื่นครับ หาย มันจะหลบ มันจะหลบแล้วก็มันจะหมอบ นี่ครับผม ส่องต่อนะครับ ตัวนี้มันหมอบลง นี่ หมอบลงเมื่อกี้ อยู่ไกลเลย นี่ โอ้ อยู่ไกลเลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ครับ ค่อยๆ ส่องนะครับ ส่องเดินไปเรื่อยครับ นี่ อันนี้อยู่ไกลครับ หมอบเลยครับ หมอบแล้ว เขียดพอดีครับ ไม่ใหญ่มากครับ นี่ หมอบแล้วหมอบ ส่องมาได้ไกลครับ หมอบ ค่อนข้างจะส่องหายากหน่อยครับ สะสมแต้มไปฮะ ไหนฮะ เห็นเมื่อกี้ นี่หลบไปแล้ว เห็นเมื่อกี้หลบ หมอบ อยู่ในหญ้าเลยครับ นี่ ถ้าฝนมีน้ำครับ จะร้องเต็มทุ่งนาเลยครับนี่ เขียด อยู่ไกลเลยครับ นู่น นี่หมอบแล้ว หมอบ หมอบ นี่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ ใหญ่ ใหญ่ เอา สะสมแต้มไปครับ หมอบมุดเลย มุดฟางเลยฮะ นี่ มุดฟางเลย ไม่ตื่นครับ ช่วงนี้ไม่ตื่น ไม่ตื่น ยังไม่ตื่น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ หมอบเลย โอ้ย สวย กำลังสวย อยู่ไกลเลย นี่ครับ สวยสวย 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 โอ้ย เยี่ยวเลย ส่องไปไกลๆ ส่องไปไกลๆ เลย นี่ตัว มาข้างหน้าเลยครับนี่ อยู่ใกล้เขียดด้วย อยู่นู่น เกือบเหยียบ โอ้โห โอ้ สายรุ้ง เกือบเหยียบครับ ทางใครทางมัน ทางใครทางมันนะ เดี๋ยวมันจะหาย นี่หมอบ หมอบ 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 นี่เอง อยู่นี่ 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 กระโดดอยู่นี่เอง ขอจับก่อนครับ เดี๋ยวสรุปช่วงท้ายๆ ครับผม ครับ ไปกันเลย ยอดครับผม ออกตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 4 ทุ่มนะครับผม ก็มันๆ อยู่ครับ ครั้งแรกเลยครับนี่ เดี๋ยวมาจับเขียดครับ เขียดอีโม้ นี่ครับผม ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับแฟนเพจครับ หาอยู่หากินครับ แบบบ้านๆ ครับผม นี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ